กินอะไรลูก มันกินได้ซะที่ไหนแล้วนี่มันขี้วัวแห้ง นี่มันขี้วัวแห้ง มันกินได้ซะที่ไหนแล้วมันอร่อยแล้วไงฮะ มันแคบหรือไง <laughs> ไม่ยอมเลย มันแคบหรือยังไงฮะ ขี้วัวแห้งมันแคบหรือยังไงฮะ ไปวิ่งไป ไปไม่กินหรอกมันขี้วัวแห้ง เฮ้ย ไปลูกไปไม่กินแล้วลูกไม่กินแล้วไม่กินแล้ว มันกินได้เหรอ มันกินได้เหรอลูก เค็มๆมันๆหรือไง ของขวัญ มันเค็มๆมันๆหรือไง มันเค็มๆมันๆหรือไงลูก หนูนี่มันขี้วัวแห้ง หงุดหงิดหงุดหงิด แม่จะมากวนทำไมว่าจะกินมันแซ่บๆอยู่เนี่ย <laughs> รวยอย่าทำน้องนะรวยไม่ทำน้องนะครับ <laughs> มา อยู่คนเดียว ออกมาที่กว้างๆมาคอกใหญ่ ของลุงลุงป้าป้าเขา บางครั้งอย่าทำน้องนะคะ มานี่มาลูกมา มาเร็วๆลูก มาแพ็คคู่แล้วทีนี้เอา แน่แน่ โชคดีออกมาลูกออกมา ปันสุขก็มา โชคดีอย่าไปแย่งกันนะ โชคดีออกมานี่มา โชคดีมากินฟางมาให้ลูกวิ่งกันมา วิ่งกันใหญ่แล้วสองสาวน่ะ โชคดี ไม่ได้ลูกออกมาทางนี้ไปมุดตรงนั้นไม่ได้ ไปเร็ววิ่งไป ไปวิ่งกัน